สวัสดี สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าเอ่ย สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าเอ่ย ได้ยินเสียงนิ่มเนาะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าเอ่ย โอเค ได้ยินเสียงนะคะ อ่ะสินค้าตัวนี้นะคะจะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ชุดว่ายน้ำงานมือหนึ่งนะ นิ่มเหลือนิ่มมันมี สี่พัน นะ แต่ว่าเหลือพร้อมส่งแค่ประมาณพันหนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะว่างานประมาณไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาก่อนเนาะ เพราะว่า งานตัวนี้เหมือนแบบรวมๆกันมา โดนเจาะเยอะเลย รอบนี้ อุ้ย มีแบบว่ามีอ่า มีวันพีซด้วย เดี๋ยวนิ่มจะแกะนะคะ เดี๋ยวระหว่างรอที่ค่ะที่ลูกค้า เนาะ ระหว่างรอลูกค้านะคะ เดี๋ยวนิ่มจะไล่แกะให้เนาะ งานตัวนี้ปกติอะไม่ค่อยได้อ่า เปิดพีเนาะ ก็อาจจะแบบว่าเหลือพร้อมส่ง สำหรับลูกค้าที่แบบ ไม่ทันสักนิดสักหน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะแบบว่ารีวิวให้แบบเต็มรูปแบบกว่านี้ แต่ว่าวันนี้ก็อาจจะแบบรีวิวคร่าวๆนะคะ เนาะก็น่าจะเหลือส่งแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ นี่ ชุดนอนมือหนึ่ง โอ้ยพี่สุกัญญารอบนี้ รอบนี้เด็ดอยู่นะ นี่ อ่ะ นะคะ งานตัวนี้ส่วนมากนี่ไม่ค่อยได้ปล่อยแล้วแหละ เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้คือถ้าหมดล็อตนี้คือที่จีนก็ไม่มีแล้วนะคะ ลูกค้า โอ้ยลูกค้า คือแบบว่าดีงามมากนะคะ นี่ งานมือหนึ่งนะ แบบมาแรงมากช่วงนี้ เพราะว่ามัน มันหายากมันก็เลยมาแรง <laughs> ไม่ใช่ขายดีอะไรหรอกนะ คือแบบว่าของมันหายากนะคะ ที่จีนมัน มันค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยมีของแล้วอะไรเงี้ย คือแบบว่ามัน มันหมดฤดูเขาไปแล้วเนาะ แล้วก็อย่าง อย่างที่บอกนะ คือปีนี้มันจะหางานแบบนี้ได้ยากนิดนึง เพราะว่า อย่างคือปีนี้หนึ่งเนาะ ที่จีนนะเขาโดนโควิดมาประมาณปีนึง ซึ่งโรงงานเขาก็ไม่ได้ผลิตงานใหม่ออกมา แล้วงานที่มันโละสต็อกมันก็หมดแล้วนะคะ มันก็อาจจะเหลือแบบว่า เอ่อ ตอนนี้ที่นิ่ม ที่นิ่มติดต่อไปอ่ะ มันก็จะแบบว่า เหลือแบบ เหลือเป็นบางลายอะไรเงี้ย แบบงานโละแบบนี้ก็จะไม่ค่อยมีแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าหนึ่งอ่ะมันเป็นหน้าหนาวแล้วสองคือปีนี้มันผลิตออกมาค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ โอกาสที่เราจะได้เหมาสต็อกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเนาะ มันก็เลยเหมือนกับแบบว่าอ่า มันก็เลยเหมือนกับ คือแบบว่าต้องแบบไปแย่งชิงกันอะไรเงี้ย แล้วก็กำไรก็แบบไม่ค่อยได้ สำหรับงานนี้นะ ก็คือแบบว่าแต่มีลูกค้าลูกค้าประจำอยู่ เราก็ต้องเอาเข้ามาให้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ มีพร้อมส่งอยู่ประมาณ พันห้าร้อย นะ อุ๊ยสวยอ่ะ ไม่รู้มีกี่ตัว สวยมาก รายละเอียดนะคะ ตามปักหมุดเลยเนาะ งานตัวนี้บางทีลูกค้าอาจจะงงว่ามันเป็นเซตยังไง คือนี่มันจะขายสองอย่างเนาะ คือนี่จะขายสองอย่างนะคะ ก็จะขายสายฝอกับงานตัวนี้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่เข้ามาใหม่แล้วก็ไม่เข้าใจว่าคืองานอะไร อันนี้มันจะเป็นงานอีกเกรดนึง คือที่ร้านอะมันจะมีสองเกรด มันจะมีงานที่แบบเซ็กซี่ไปเลยกับงานธรรมดา อันนี้คือแบบพี่ๆที่แบบว่าเขาซื้อกันบ่อยเขาก็จะติดปากเรียกว่า งานเรียบร้อยอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเรียบร้อยมากอะไรขนาดนั้นนะ เนาะ แต่แค่ว่ามันไม่ได้แบบว่าบิกินี่แบบเซ็กซี่เลยอะไรเงี้ย รอบนี้ก็แบบว่าเป็นตาได้อยู่ลูกค้าสวยอยู่ แต่ย้ำนะว่างานคืองานโละนะคะ จะแบบว่า อันนี้ แบบให้ได้ดั่งใจเรามันก็ไม่ได้เด้อลูกค้านะคะ งานโละมามีทั้งแบบแบบสวยไม่สวยนะคะ แต่ว่ารอบนี้สามารถปล่อยให้ลูกค้าที่แบบว่าเออ พร้อมส่งได้แค่ได้แค่พันห้า ได้แค่พันห้าร้อยตัวเท่านั้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกระโปรงป่ะ เออน่าจะเป็นเสื้อเหรอ อันนี้มีสามชิ้น มันจะรวมๆกันมา เดี๋ยวนิ่มจะรีวิวให้แบบเต็มรูปแบบอีกทีพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คืออัปเดต เพราะว่านิ่มส่งของพรุ่งนี้ไง ถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าสนใจก็คือแบบ เอออยากจะสั่งก็สั่งเลยพี่ คือบะคือมันเป็นงานมือหนึ่งนะ บางถุงมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะคะ เพราะว่าแบบเราซื้องานโละมาเนาะ โอ้ย เป็นตาฮักอยู่อะ นี่ อันนี้ก็มีสามชิ้น ผ้าเนื้อดีมากลูกค้า ที่ไทยเนี่ยมีขายไม่กี่ร้านนะ อันนี้บอกเลย ถุงมันไม่ค่อยดีละ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใส่ในนี้ ท่านไหนสนใจสั่งได้เลยนะคะ อุ๊ย อันนี้เมื่อกี้เป็นลายดอก อันนี้เป็นลายแบบลายดาว มีสองลายอันเนี้ย แล้วก็แบบ ไม่ไม่ ไม่ได้แบบว่า ขะมาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนิ่มเช็คดูของแป๊บนึง กำลังหาแบบลายที่มันเยอะๆให้ ลายที่น้อยๆเราจะไม่ ไม่รีวิวนะคะ เพราะว่าเรากลัวมันแบบมันมาน้อย อันนี้น่าจะมาประมาณห้าลายกระสอบเนี่ย มือหนึ่งนะ แต่ลายมันเยอะอยู่ มันมี มันมีหลายกระสอบ เดี๋ยวนี่จะแกะกระสอบนี้ให้นะคะ ช่วงนี้ขายดี คนไปเที่ยวทะเลเยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้เราจะขายแพงไม่ได้ เพราะว่า ส่วนมากแบบพี่ๆที่เขาเอาไปขายอะ นัก นักท่องเที่ยวแบบ นักท่องเที่ยวไทยอะเนาะ นี่ กระสอบนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งอะ ชุดนอนลงอ่ะ ลูกค้าไม่ได้เอามาเลยอ่ะ ช่วงเนี้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เอามา นี่ น่ารักนะ มันแต่ละรอบมันก็จะแบบไม่ค่อยเหมือนกัน ต่างๆกันไป แต่บางรอบก็เหมือนกันนะคะ น่ารักมาก อันนี้เป็นเอวสูง นี่แบบนี้ เหลือพร้อมส่งอีกแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะ ลูกค้าท่านไหนเออ ชอบชอบก็ ก็สั่งได้เลยนะคะ เหลือไม่เยอะ เหลือไม่เยอะ รอบนี้ รอบนี้ เหลือน้อยเดียว อันนี้มีแบบแถมฟอง แถมดูมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ก็จะมีแบบนี้ อุ้ย ตก แล้วก็มีท่อน ท่อน ท่อนล่าง นี่ มีท่อนบนกับท่อนล่างนะ แล้วก็มีเสื้อ มีเสื้อคลุม สวยอยู่ นี่ มีเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่ง ว้าว กระโปรงขาบานไหมคะ อ่า ไม่มีเลยลูกค้า ไม่มีกระโปรงขาบานเลย มันมีแหละ แต่ว่ามันยังไม่เข้าแบบและลายมันก็จะรวมๆกันไปนะคะ งานค่ะ ซัมเมอร์ เอ๊ะ ไม่แน่ใจอะลูกค้า ไม่รู้ว่ามีมาไหม อันนี้ก็จะมีกางเกง อุ๊ย อันนี้มี อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง แต่ว่าเขามีมาให้เราก็ใส่ไปเถอะเนาะ แล้วก็มีข้างใน อันนี้มีสี่ชิ้น ชุดนี้ส่งเริ่มต้น ห้าสิบ ตัวจ้า ของมีพร้อมส่ง หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะ ลูกค้าสามารถสั่งได้เลย อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ นี่ อันนี้น่าจะแบบนี้นะคะ ไซส์มันก็จะคละๆไปเลยอะลูกค้า คือบางลายอาจจะเป็นแบบไซส์นี้ บางลายอาจจะเป็นไซส์นี้ เวลานี้ส่งนิ่มจะคละให้นะคะ แต่ขอลูกค้าแบบเล่นงานเหมาเด้อ งานตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ งานตัวนี้เลือกลูกค้านิดนึง เพราะว่าใส่ยังไงวะพี่ อันนี้คือ อ๋อ แบบว่า อารมณ์แบบเราใส่ไปอย่างงี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะพองๆตรงนี้ สวยมาก อันนี้เป็นงานถูกของร้านนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจงานถูกของร้านก็สามารถสั่งได้เลย งานมือหนึ่งเด้อ แต่ว่างานโละนะคะ อุ้ยสวยมาก นี่ อันนี้มีสามชิ้น มีเสื้อตัวหนึ่งมีท่อน ท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างนะคะ ผสมผสมกันไปนะ เดี๋ยวเจาะกระสอบอื่นให้ ขายดีมากนะ ที่แรกอะกะจะไม่เอาเข้ามาแล้ว เพราะว่าไม่ได้กำไรเลย แต่ว่าลูกค้าประจำอะเยอะ สั่งแบบสั่ง เนี่ยขนาดแบบว่าไม่ ไม่ได้แบบเปิดพีหรือว่าอะไรนะลูกค้า มาสี่พันเหลือแค่พันห้า อ่ะเดี๋ยวนี้จะเจาะกระสอบอื่นให้อีก มันมีเยอะมาก มันมีหลายกระสอบ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่า เจ้าเหมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็สอบถามได้เลย เพราะว่านิ่มนำเข้าให้นะคะ แบบถ้าบางทีถ้ามันมีก็จะทักหาแบบเออ มันมีสายฟอร์มมานะ ใครที่แบบเฉพาะแบบหนูจะเอาเฉพาะแบบเซ็กซี่เลยอ่ะพี่นิ่ม อะไรเงี้ยก็มีนะคะ โดนเจาะทุกกระสอบเลยอะลูกค้า กระสอบนี้ลายเยอะอยู่ อ่ะ มาดูกัน แต่ละกระสอบมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะรวมๆแล้วอะไรเงี้ย รวมๆแล้วก็จะแบ่งให้นะคะ ไซส์ใหญ่ๆเข้ามาเยอะไหม โอ้โหพี่ เดี๋ยวนี่ให้น้องสาวเก็บไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้ ไซส์ใหญ่ อุ๊ย น่ารักมากลูกค้า ปกติงานวันพีซมันจะมากับงานเรียบร้อย ถ้าสายฝอนี่จะไม่มีเลยวันพีซ คือตอนแกะออกมาแกะได้นะ อุ๊ย อุ๊ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก ไซส์ big เลยอะ ที่สุดกันยา ไซส์ big ก็มี สี่ แอล ห้า แอล อ่ะ ก็จะมีแบบ ถ้าถ้าเกิดว่าใครไม่เอาไซส์ใหญ่อะบอกได้นะคะ แต่ว่าเลือกไซส์ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เอาไซส์ใหญ่อะบอกได้ เพราะว่านี่มีแบบเจ้าที่แบบว่าเขารับแต่ไซส์ใหญ่ นี่ โอ้โห ใหญ่จริงรุ่นนี้ เรียบร้อย มันจะแบบว่าไม่ได้โป๊อ่ะ มันก็จะมีแบบบาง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  บางส่วนที่แบบโป๊บ้าง แต่แต่ไม่ได้เยอะเท่าสายฝอ น่ารักมาก อันนี้ชุดนี้ อุ้ยเอวสูงอ่ะ อันนี้ไซส์นี่มันอันนี้ไซส์เล็ก นี่น่ารักนะคะ ใหญ่ๆจัดมาให้พี่เลยพี่ชอบ ได้เลย ถ้าไหนที่แบบว่าไม่เอาไซส์ใหญ่อ่ะ บอกบอกแอดมินได้นะคะ แต่ว่ามันเน้นไซส์ไม่ได้นะ มันก็จะเป็นไซส์ทั่วไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครแบบว่าเออคละคละปนปนมาเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีอ่ะลูกค้าคือ คือได้ไซส์ใหญ่ไป ต้องเข้าใจว่าไซส์ใหญ่อ่ะมันหาซื้อทั่วไปไม่ได้นะคะ มันก็ต้องแบบ มันแย่งแย่งกันอะไซส์ใหญ่อะ เพราะว่าราคาราคาเดียวกัน สวย อันนี้คือ คือยังไงเอ่ย อ๋อ แล้วก็มีอันนี้คุมให้อีกตัวหนึ่ง โหพี่ เซตนี้คือคุ้มมาก นี่ สามอย่าง สวยสวยลูกค้าสวย เหลือแค่นิดเดียวนะ เหลือ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ตัว สั่งได้เลยเด้อ อันนี้คืออะไรอ่ะ กลัวมันมีตัวเดียวอ่ะเนี่ย จัดมาค่ะ ได้เลยลูกค้า อุ้ยมีอย่างนี้ด้วย ไม่น่าจะมีนะ กลัวมีชุดเดียวอ่ะพี่อันเนี้ย อันนี้มีเยอะอยู่ เฮ้ย กันนะ อันนี้ไม่ได้ละ อันนี้ต้องให้น้าเอาออก รุ่นนี้ไม่ได้ รุ่นนี้ไม่ได้ เสียดายมากอะ มีแต่เสื้อ มีแต่เสื้อ รุ่นเนี้ย รุ่นนี้มีอันเดียวหรือเปล่าเนี่ย นิ่มดูกันดิ มีตัวเดียวลูกค้า ไม่เป็นไร นึกว่ามีหลายตัวจะได้ให้นานาเอาออกให้ เพราะว่ามีแต่เสื้อ อันนี้มันค้ากันมาดูดูดูกระสอบอื่นดีกว่า กระสอบวันนี้อาจจะแบบรีวิวให้ไม่ได้เต็มรูปแบบนะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเต็มรูปแบบ แต่ว่าถ้าถึงพรุ่งนี้มันก็น่าจะหมดแล้วแหละลูกค้า มันไม่ค่อยจะเหลือ อันเนี้ย นี่มีฐานอยู่แล้วอ่ะชุดว่ายน้ำอ่ะ มันมามันก็หมดนะ เอ้ย อุ้ยสวยอันเนี้ย กระสอบนี้สวย มันก็จะมาเหมือนเหมือนกันทั้งกระสอบเลยนะ ได้อยู่รอบนี้ลูกค้ากำไรเยอะ ช่วงนี้ ช่วงนี้หน้าหน้าฝนอะแต่ว่าเขาก็ยังไปทะเลทะเลกันอยู่ไง ขายดี งงไหม ลูกค้าแบบอัดอั้นจากการเที่ยวไง ก็เลยแบบเที่ยวกันนะเนาะ แล้วนี่ก็เพิ่งไปมา นี่ แต่ไปซื้ออย่างเงี้ยคือแบบที่ที่ทะเลมันแพงมากเลยเนาะ มีแบบว่าท่อน โอ้โห ลูกค้าสวย แบบรวมๆกันมาอันเนี้ย อันนี้มีหลายชิ้นเลย หนึ่ง สอง สาม นี่ลูกค้าจะใส่แค่นี้ก็ได้ แบบว่า เออ แบบค่อยเอาไปขาย แล้วก็มีกางเกง นี่ อันนี้ท่อนบนนะ ท่อนล่าง แล้วก็มีเสื้อให้อีกตัวหนึ่ง เป็นเสื้อว่ายน้ำนะคะเนาะ เป็นผ้าว่ายน้ำเลยนะคะ ไม่ใช่ผ้าคอตตอนหรือว่าผ้าอะไร คือผ้าว่ายน้ำเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ไซส์ เอ็ม อันเนี้ย ชุดว่ายน้ำบางทีมันดูเหมือนตัวเล็กแต่มันยืดได้เยอะนะคะ มันเป็นผ้า ผ้าที่มันแบบยืดหยุ่นนะเนาะ อันนี้ก็ดูเหมือนจะสวยนะ โอ้โห แบบดุมดีมาก ดุม ดุมหนามากเลยอะลูกค้า เนี่ยให้ลูกค้าดูดุม ดุมหนามาก มีเสริมดุมอีก แล้วก็อันนี้ท่อนล่าง นี่ แล้วก็อันนี้มีผ้าคลุมตัวหนึ่ง มีเสื้อคลุมอ่ะ มันคุมยังไงไม่รู้ว่าลูกค้าต้องเอาไปหาวิธีการเอง <laughs> มีผ้าคลุมให้ด้วยเซตนี้ เนี่ยถูกมากถูกมากใครแบบว่าสนใจก็สั่งได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่จะรีวิวให้อีกรอบหนึ่ง อันนี้ดูแบบดูคร่าวๆว่า ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าเก่าเขาก็จะรู้เออมันประมาณนี้ล็อตนี้อะไรเงี้ย โอ้ยลูกค้าคือดีงามมาก พี่มันเป็นผ้าว่ายน้ำนะคะ ให้ดูเนื้อผ้านะคะเนี่ย มันเป็นผ้าว่ายน้ำเลยนะคะแบบผ้าแบบว่ายน้ำในห้างอะไรอย่างนี้เลยนะ อันนี้พูดจริงนะ สวยสวย อันนี้เรารีวิวไปแล้วอันนี้ อันนี้เราก็รีวิวไปแล้วอีกเช่นกัน เดี๋ยวเราแกะกระสอบอื่นก่อนนะ แอดมินจะบอกว่า ยอดเหลือแค่พันห้าจะรีวิวอะไรเยอะแยะ ว่า
ถ้าสั่งมาขายมันมีแกงมันลาบหมูแล้วก็ลาบปลา ลาบปลานิลน่ะแล้วก็มีแกงมะหนูแล้วก็มีคั่วกบ เอาบ้านอย่าง
เอาเพิ่มวันอย่างละถุงก็ได้
เอาอย่างละถุง
เจ้า อุ๊ย อันนี้ก็อีกลายหนึ่ง เดี๋ยวจะฉกไปให้ดูนะ แต่ละกระสอบมันก็จะมีแต่ละลายอะลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่จะต้องเอามาแบบ เอามาคละคละแมทแมทให้ ลูกค้าบอกแล้วนี่มาไลฟ์อะไรเวลานี้พี่กำลังจะต้อง ไปรับลูก จะทำกับข้าวอะไรอยู่ใช่ไหม อันอุ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้เป็นเอวสูง พี่ปกติที่อื่นส่งร้อยยี่นะ บอกเลย รุ่นประมาณเนี้ย เราไม่ขายจะเราขายเจ้า เราขายราคาเดียว เราขายเท่าไหร่นะ ไม่ถึงแบบ หกสิบห้าลูกค้า ลูกค้าดูเอา มือหนึ่งนะ อันนี้เป็นวันพีซ โห สีแบบ สีจัดจ้านมากเลย สีแบบ ฉุดฉาดกระชากมากเลย นี่ โอ้ยน่ารัก น่ารัก อ่ะ ก็ประมาณคร่าวๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวแบบเวอร์ชันจัดเต็มให้เนาะให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้แบบว่ารีวิวคร่าวๆไปก่อน อุ๊ยไอพี่อันนี้มันใส่ยังไงเนี่ย มันแบบว่ามันน่าจะคุม มันน่าจะคุมแล้วก็ มีกระโปรงกางเกงอยู่ในนี้ อุ้ยน่ารักลูกค้า
ลาบป๋า
อันนี้ก็เป็นวันพีซ นี่ เปิดให้แฟนตอนไหน สวยๆทั้งนั้น เปิดให้แฟนตอนไหน ย-ยังไงเอ่ยนิ่มงง <laughs> ลูกค้า เปิดให้ เอฟ เหรอ โอ๊ย ไม่รู้ว่ามีเยอะไหมอ่ะ กลัวมีตัวเดียวอ่ะลูกค้า น่ารักมากเลยอ่ะ กลัวมันมีตัวเดียวอันเนี้ย เพราะว่ามัน มันเหมือนมันเห็นแค่ตัวเดียวอ่ะ มันไม่มีพวกอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวให้อีกรอบนึง อ่ะ ไม่รบกวนลูกค้าดีกว่า เดี๋ยวรีวิวพรุ่งนี้เลยดีกว่า เพราะว่ากลัวแบบบาง บางลายที่รีวิวไปแล้วมันแบบว่ามีแค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อันเนี้ยมันขายปลีก เอ้ย มันขายส่งอ่ะลูกค้าไม่ได้ขายปลีกเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวถ้ามีขายปลีกเมื่อไหร่เดี๋ยวนิ่มจะแจ้งให้ทราบนะคะเนาะ สำหรับงานตัวนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่เป็นลูกค้าเก่าแล้วก็เห็นละเห็นราคาด้วย แล้วก็เห็นลายด้วย ถ้าลูกค้าชื่นชอบลูกค้าก็สามารถสั่งได้นะคะ ขั้นต่ำห้าสิบตัวเนาะ งานตัวนี้นะคะ มีพร้อมส่งแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสั่งได้เลยนะคะเนาะอ่ะโอเคนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถสั่งได้นะคะเนาะ งานนี้มีแค่นี้เอง นี่งานนี่มีแค่นี้นะคะ ก็คือหมดล็อตนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงเพราะว่าเราหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะเนาะที่จีนอ่ะมันมีแค่แบบบางแบบนะคะ แต่ว่าโละๆแบบนี้ไม่ค่อยมีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ขอตัวลาไปก่อนพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะ งานตัวนี้นะคะผ้าดีมากไม่ใช่ผ้าแบบว่าชุดว่ายน้ำธรรมดานะคะ อันนี้คือเกรดที่มันแบบว่าชุดว่ายน้ำค่อนข้างที่จะแบบดีนิดนึงนะคะ เนื้อผ้าอะไรมันค่อนข้างที่จะดีนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงนี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ